เอารถมงจอจอจูดซุนซับเบล อันนี้ หนึ่งเจ็ดครับไม่มีหกเจ็ดอะไร one seven จูดซุนซับเบล one seven ว้าว Welcome to Thailand ว้าวขอบคุณมากจูด ไม่เป็นไรจุดโทษไม่เข้าเกมที่แล้วช่างมัน วันนี้ทำประตูให้ทีมชาติไทยหายใจโล่งคอครับ เสียจังหวะแล้วเข้าช้าตรงนี้ถึงจูซุนซับเบลเบิ้ลสองไป ลุ้นแฮตทริก จูซุนซับเบล มีความสุขเว้ย นี่จูซุนซับเบลชี้ ชี้ที่โลโก้ทีมชาติไทย Oh my god I love you จูด Welcome to Thailand นี่คืออนาคตกองหน้าของทีมชาติไทย อีกนับสิบปีทุกคน จดจำชื่อนี้ไว้เลยจูดซุนซับเบลเขาเลือกประเทศไทยแล้ว และเขาไปไหนไม่ได้แล้ว <laughs> เขาอยู่นี่กับเราเอออยู่กันไปครับ หวังให้เกิดอย่างนี้จริง ๆ เหมือนกันว่า เขาคือตัวแทนของธีรศิลป์แดงดาให้ได้จริง ๆ ขอให้มัน เป็นอย่างนี้ให้ได้นะ เราไม่มีกองหน้าที่ทดแทนธีรศิลป์แดงดามาหลังจากเขาไม่มีแล้วจริง ๆ หวังว่าจะเป็นจูดเบลเขาคือคนที่ใช่ของเรานะ